ครับผมสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wander Together ชวนกันตะลอนกับผมต้องชวนกันตะลอนอีกหนึ่งครั้งแล้วนะครับผมวันนี้เป็นโอกาสดีที่เราจะได้มาอัปเดตเพลงประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นะครับซึ่งในวันนี้เองจะมีเพลงที่จะให้เราอัปเดตทั้งหมด 44 เพลงนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณอาจารย์อิทธิศักดิ์ศิริพัฒน์ที่เป็นผู้รวบรวมมิดี้ประจำเดือนมาให้เรานะฮะแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ผู้ประพันธ์มิดี้ผู้แต่งแต้มเนื้อเพลงนะครับผมผู้ประพันธ์เนื้อเพลงแล้วก็แต่งแต้มตัวเมโลดี้เนี่ยให้เราได้ฝึกขับร้องและร้องสังสรรค์กัน แน่นอนนะครับผมว่าหากว่าเรายังไม่มีโปรแกรมเนี่ยสามารถที่จะดูรีวิวนะครับผมการดาวน์โหลดโปรแกรมได้จากที่ขึ้นมาหน้าจอตอนนี้นะครับต้องขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ต้อมเจ้าของ Facebook วงดนตรีคาราโอเกะที่ได้ส่งโปรแกรมมาให้ช่องของเราเนี่ยได้รีวิวพร้อมกับวางลิงก์ให้แจกกันนะครับผมสำหรับใครที่ เราได้โปรแกรมเวอร์ชัน2 ไปแล้วเนี่ยซึ่งจะเป็นโปรแกรม freeware หรือว่า shareware นะครับผมเพราะบางฟังก์ชันจะถูกจำกัดไว้นะฮะเป็นโปรแกรมที่ ให้ดาวน์โหลดและใช้งานได้ฟรีนะครับเพียงแต่ว่าอย่านำไปซื้อขายนะครับผมอย่าใช้ในเชิงพาณิชย์นะครับแล้วก็หากว่าใครต้องการที่จะเข้าไปซื้อโปรแกรมลิขสิทธิ์เนี่ยสามารถติดต่อผู้พัฒนาโปรแกรมได้เดี๋ยวผมให้ดูทำให้ดูนะฮะ ก็พิมพ์ไปที่คำว่า Karasoft นะครับก็จะมาเจอหน้าตาแบบนี้ นี่คือในส่วนของ Extreme Karaoke ที่เป็นของ Professional Edition นะครับผมจะเป็นเวอร์ชัน3นะครับสำหรับเวอร์ชัน2เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันที่ไม่มีการพัฒนาแล้วนะครับผมจะเป็นเวอร์ชัน All นะครับผมเนี่ย All in One Karaoke นะฮะเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ ซึ่งทางผู้ผลิตเนี่ยที่ได้ทำโปรแกรมตัวนี้มาให้เนี่ยได้มีการบอกแล้วว่าตัว Extreme Karaoke เนี่ย สามารถหยุดพัฒนาแล้วนะครับผมก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับส่วนที่จะแตกต่างกับ ตัวโปรแกรมที่มีมาให้เนี่ยก็มีแค่ตัว MIDI เพียงเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับโปรแกรมก็จะเป็นตัวเดียวกันนะครับซึ่งในส่วนตรงนี้เองทางผู้ผลิตเนี่ยก็ได้ วางลิงก์ให้ดาวน์โหลด เราสามารถดาวน์โหลดในส่วนตรงนี้ได้นะครับผมก็ระบุชัดเจนว่า ดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับผมเพียงแต่ว่าฟังก์ชันต่างๆเนี่ยไม่ได้มีการ support แล้วนะครับผมไม่มีการพัฒนาเพิ่มแล้วนะฮะนี่คือโปรแกรมคาราโอเกะนะครับ สำหรับใครที่ต้องการซื้อเป็นตัว สำหรับใช้งานออกงานก็ติดต่อที่เป็น Extreme karaoke เข้าไปด้านในนะครับผมก็จะมีหลาย ๆ ท่านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ยบอกว่าเขตที่ท่านอยู่ตรงนั้นจะติดต่อตัวแทนท่านไหนได้บ้างนะครับผมนี่คือในส่วนของ Extreme karaoke ที่ เป็นผู้พัฒนาโปรแกรมขึ้นมานะครับชื่อว่า karasoft.com ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้พัฒนาโปรแกรมด้วยนะครับ ในวันนี้เองที่หากว่าเราต้องการที่จะดาวน์โหลดตัว MIDI นะครับผมประจำเดือนกุมภาเนี่ยทำอย่างไรด้านล่างใต้คลิปนะครับเมื่อเราคลิกเข้าไปดูแล้วเนี่ยจะมีลิงก์ให้เราเลือกดาวน์โหลดทั้งหมด 6 ลิงก์นะครับลิงก์ที่1เนี่ยจะเป็นลิงก์ที่อาจารย์ต้อมท่านได้ทำการแยกไฟล์ EMK กับ NCN ไว้แล้วนะฮะแต่ว่าจะไม่ได้เรียงรหัสสำหรับท่านใดที่ทราบอยู่แล้วว่าทำอย่างไรก็เลือกลิงก์ไหนก็ได้สำหรับท่านที่เข้ามาดูใหม่ๆยังไม่ทราบว่าจะต้องอัปเดตยังไงไม่ต้องเป็นกังวลใจไปนะครับผมเดี๋ยวเราทำไปด้วยกันสำหรับการที่เราจะอัปเดตให้ง่ายเนี่ยผมแนะนำให้เป็นลิงก์ที่ 2 ถึงลิงก์ที่ 6 นะครับเมื่อเราคลิกไปแล้วเนี่ยจะมาเจอหน้าตาแบบนี้นะฮะ สังเกตชื่อก่อนนะครับหากว่าเราคลิกไปแล้วไม่ใช่ชื่อนี้ แสดงว่าเราคลิกลิงก์ผิด หรือว่าผมอาจจะวางลิงก์ให้ผิด ก็ทักเข้ามาบอกได้เลยนะครับ ผมก็จะจัดการแก้ไขให้นะครับ ชื่อจะเป็นคำว่า midi 02 2566.rar นี่คือชื่อของไฟล์ที่เราจะดาวน์โหลดตรงนี้วันนี้นะครับ วิธีการดาวน์โหลดเนี่ยไม่ยุ่งยากเลยครับผมก็แนะนำให้ท่านใช้งานผ่าน Google Chrome เพราะว่าเวลาเราคุยกันเนี่ยจะได้ทำไปด้วยกัน ก็จะเป็นโปรแกรมเดียวกันนะครับ สังเกตจากมุมบนขวามือนะครับ จะมีลูกศรชี้ลง แล้วก็มีถาดรองรับอยู่แบบนี้ตามลูกศรแสดงชี้เลยนะครับ นี่คือเมนูดาวน์โหลด นะครับ ให้เราคลิกตรงนี้1ครั้ง หน้าจอก็จะสลับช่วงหนึ่งเสร็จแล้วก็จะบอกว่าดาวน์โหลดเสร็จสิ้นแล้ว ในบางครั้งเมื่อเราคลิกไปแล้วเนี่ยมันไม่ขึ้นแบบนี้ มันกลายเป็นว่าแจ้ง Error ขึ้นมา กลายบอกว่าไม่สามารถเข้าถึงไฟล์ได้ ตรงนั้นไม่ต้องตกใจนะครับผม เพียงแต่ว่าท่านเองเนี่ยยังไม่ได้ทำการล็อกอิน เข้าสู่ระบบโดยการใช้อีเมลที่เป็น Gmail นะครับ ก็คือตรงนี้ มุมบนขวานะครับผม ให้ท่านเนี่ยล็อกอินเข้าไปตรงนี้เสร็จก่อน หลังจากที่เราป้อนอีเมลเข้าไปแล้วล็อกอินแล้วเราก็จะสามารถดาวน์โหลดได้ อีเมลตรงนี้มาจากไหน ทุกคนที่มีโทรศัพท์มือถือเราจะมีอีเมลอยู่แล้ว ใช้อีเมลตัวนี้ได้เลย หรือ เราจะสมัครอีเมลใหม่ก็ได้เหมือนกันนะครับผมไม่มีการติดขัดปัญหาในส่วนตรงนี้นะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยเราก็ไปที่เราดาวน์โหลดได้เลย แต่หลาย ๆ ครั้งที่มีการรีวิวเรื่องการดาวน์โหลด จะมีคนทักมาถามว่าอาจารย์ครับ ไอ้เจ้าไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันไปอยู่ไหนในเครื่องผมมันมีไฟล์เยอะมากๆเลยนะฮะผมก็จะตอบว่าผมไม่ทราบครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเราจะมีการตั้งค่าการจัดเก็บไฟล์หลังจากการดาวน์โหลดเสร็จสิ้นแล้วนั้นต่างที่กัน แต่เราจะมาดูแบบนี้ครับผมสังเกตนะครับ ข้างบนนี่จะมีเมนูบาร์อยู่ข้างบนนะครับ ผมเป็น toolbar นะครับ คลิกตรงนี้1ครั้ง คลิกซ้ายนะครับ จากนั้นจะมีข้างล่างลงมาเห็นไหมครับ บอกว่าไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยก็คือ midi 02 2566.rar เห็นแฟ้มไหมครับ คลิกไปเลยครับ แต่แน่เห็นไหมฮะ ระบบจะนำเรามาสู่สถานที่ที่เรามีการจัดเก็บไฟล์หลังจากการดาวน์โหลดเสร็จสิ้นอัตโนมัติเลยนะฮะ เราจะได้มา1ไฟล์ ชื่อว่าไฟล์ midi 02 256.rar นะครับ หากว่าใครที่เราดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยไอคอนแตกต่างจากตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะฮะ เพราะบางคนเนี่ยไม่ได้ใช้โปรแกรมในการแตกไฟล์เหมือนผม ผมใช้เป็น WinRAR หรือ WinRAR นะฮะ สังเกตชื่อที่เราแสดงชี้ชื่อเป็นชื่อโปรแกรมคือตัวนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่เป็นหนังสือเป็นสมุดเป็นกระดาษสิเป็นกระดาษสีขาวๆแล้วก็จะมีซิปตรงกลางนะครับ ท่านใช้เป็นโปรแกรม WinZip บางท่านจะเป็นรูปเลข 7 และมีคำว่า Z นะครับ Z I P ทางด้านซ้าย ท่านใช้เป็นโปรแกรม 7zip นะครับ ท่านจะใช้โปรแกรมไหนก็ได้ในการแตกไฟล์ได้เหมือนกันหมดเลยนะฮะ วิธีการในการแตกไฟล์ให้เรามาคลิกขวาตรงไอคอนตรงๆเลยนะครับ เลือกคำว่า extract here ภาษาไทยก็คือแยกไฟล์ที่นี่นะครับ คลิกไปเลย สำหรับรหัสผ่านนะครับผมของการแตกไฟล์ก็คือ 440266 นะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับ พี่น้องที่เป็นผู้บกพร่องทางการมองเห็นนะครับผมรหัสในการแตกไฟล์ครั้งนี้จะเป็นตัวเลข 6 หลักนะครับ ประกอบไปด้วย 440266 นะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมรหัสในการแตกไฟล์ 440266 ครับ จากนั้นก็กดตกลงได้เลย เมื่อเราใส่รหัสผ่านถูกต้องแล้วนะครับผมตกลงเสร็จแล้วเนี่ย จะมีโฟลเดอร์1โฟลเดอร์โผล่ขึ้นมาแบบนี้ ชื่อจะเหมือนกันเลยก็คือ midi 02 2566 นะครับ แต่3แต่เลยนะฮะ หากว่าท่านใดก็ตามคลิกขวาแล้ว เลือกคำว่า extract here หรือว่าแตกไฟล์ที่นี่แล้วนะครับผมป้อนรหัสมาเข้าไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้มันขึ้น error สีเหลืองๆขึ้นมา หรือว่าแจ้ง error ประการอื่นใดก็ตามนะครับ แสดงว่าโปรแกรมในเครื่องท่านที่ใช้ในการแตกไฟล์เนี่ยเป็นเวอร์ชันเก่า ท่านต้องทำการอัปเกรดโปรแกรมเวอร์ชันของท่านให้เป็นเวอร์ชันใหม่เสียก่อน จึงจะแตกไฟล์ได้ มีเพียงเท่านี้เองในการแตกไฟล์ไม่ได้ ไฟล์ไม่ได้เสียนะฮะ แต่ว่าโปรแกรมท่านบางทีมากับเครื่องคอมพิวเตอร์มันนานแล้วนะครับผมไม่มีการอัปเดตเลย ก็เลยกลายเป็นว่าโปรแกรมเก่าเนี่ยมันจะแตกโปรแกรมใหม่กว่าไม่ได้ ต้องทำการอัปเกรดโปรแกรมเสียก่อนนะฮะ พอเราแตกไฟล์มาแล้วจะได้1โฟลเดอร์เข้าดูด้านในกัน นี่ตะดื้นเห็นไหมครับ มันจะมีไฟล์ให้เราเห็นแบบนี้ นะครับ2ไฟล์แรกเนี่ยจะเป็นชื่อเพลงนะครับที่เหลือจะเป็นคำว่า MIDI 0266-1 แล้วก็ไล่เรียงลงไปจนถึงคำว่า-44 เพราะว่าเดือนนี้เรามีการอัปเดตเพลงทั้งหมด 44 เพลงนะฮะโอเคทำยังไงดีเราจะเอาไฟล์ตัวนี้ใส่เข้าไปในโปรแกรมคาราโอเกะของเรา ให้ท่านกด CTRL นะครับผมตรงแป้นนะครับมุมล่างซ้ายเลยนะฮะ จากนั้นกดค้างไว้นะครับจิ้มตัว A ตื้นระบบจะคลุมให้เราแบบนี้นะครับแล้วก็คลิกขวาที่สีฟ้าๆนะครับผมเลือกคำว่า Copy นี่คือขั้นตอนในการคัดลอกไฟล์เพื่อจะเอาไปใส่ใน Database ของโปรแกรมนะครับปิดไปเลยเราไม่ได้ใช้งานแล้วนะฮะ ขั้นตอนนี้ ให้ท่านไปยังสถานที่ที่ท่านจัดเก็บโปรแกรมไว้ หากใคร ดาวน์โหลดมาแล้ว จัดเก็บไว้ในได้ดีท่านก็ไปที่ได้ดีนะครับบางคนโหลดมาแล้วเนี่ยอยู่ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดก็ไม่ต้องไปไหนก็ไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดธรรมดาบางท่านดาวน์โหลดมาแล้ว จัดเก็บไปในแฟลชไดรฟ์เผื่อว่าเวลาเราไปร้องเพลงที่อื่นเนี่ยมันจะได้ง่ายนะครับเพียงแค่เอาแฟลชไดรฟ์ไปเสียบคอมพิวเตอร์ที่เป็น Windows เนี่ยมันก็เล่นได้เลยเพราะมันไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมนะฮะ บางท่านยังไม่ทราบว่ามันทำได้ความจริงผมทำคลิปตรงนี้มารีวิวค่อนข้างนานแล้วนะครับผมก็ยังใช้ได้ดีจนถึงปัจจุบันนะครับ วิธีการในการเอาโปรแกรมคาราโอเกะใส่เข้าไปในแฟลชไดรฟ์ทำได้ง่ายๆไม่ยุ่งยากท่านทำตามวิธีที่ปรากฏมาหน้าจอตอนนี้เลยนะฮะ วิธีนี้มีคนเข้าถึงมีคนดูแล้วว่าแสนกว่าท่านนะครับผมก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับคนที่ต้องการจะนำโปรแกรมไปรันที่อื่นนะครับผมในลักษณะที่เป็นการร้องสังสรรค์หรือว่าฝึกร้องเพลงนะครับไม่สนับสนุนให้เอาไปค้าขายนะเพราะโปรแกรมเวอร์ชัน2เนี่ยเป็น freeware นะครับซึ่งมีการแจกฟรีอยู่แล้วนะครับหากท่านอยากจะใช้ในเชิงพาณิชย์ท่านก็ซื้อโปรแกรมลิขสิทธิ์ผมว่าจะ work กว่านะฮะที่เป็นเวอร์ชัน3ดังที่บอกว่าติดต่อที่คาราซอฟได้เลยนะครับหลังจากที่เรารู้แล้วว่าเราจะเอาไฟล์เนี่ยใส่ในโปรแกรมของเราจัดเก็บไว้ตรงไหนนะครับผมเราก็ไปที่ตรงนั้นของผมเองผมจัดเก็บไว้ในที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดธรรมดานะครับผมก็มาที่ดาวน์โหลด นะครับทุกท่านหน้าตาจะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ให้เราเลือกโฟลเดอร์ Songs นะครับซึ่งเจ้าโฟลเดอร์เนี่ยมันจะเป็นแฟ้มสีเหลืองนะฮะจะไล่เรียง A ถึง Z นะครับ Songs ก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะก็เข้าไปข้างใน นะครับจะมาเจอ3โฟลเดอร์ ให้เราเลือกอันที่2ที่ชื่อว่า MIDI นะครับ อันนี้ให้เราเลือกคำว่า EMK ขั้นตอนนี้เราจะช้าลงหน่อยละนะฮะ มาถึงขั้นตอนนี้ให้ทุกท่านมองหาโฟลเดอร์ตัว M นะครับ นี่เลยตัว M ทำไมต้องเป็นตัว M ล่ะ เพราะว่าไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยขึ้นต้นด้วยตัว M นะครับ ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาจะชื่อว่า MIDI 0266 เพราะฉะนั้นคำว่า MIDI เนี่ยตัว M ขึ้นต้นก็ต้องมาใส่ในโฟลเดอร์ตัว M หากท่านใส่โฟลเดอร์อื่นนะครับ โปรแกรมจะมองไม่เห็นไฟล์นะครับ สังเกตนะ ถ้าโฟลเดอร์ M เนี่ยก็จะมีแค่ตัว M อย่างเดียวเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ให้ทุกท่านคลิกขวาที่ขาวๆตัวไหนก็ได้นะจ๊ะ เลือกคำว่าเพจได้เลย ตึ้งนี่เห็นไหมฮะ โปรแกรมก็คอมพิวเตอร์ก็จะนำไฟล์ที่เราคัดลอกมาเมื่อสักครู่เนี่ย ที่เป็น MIDI 026-1 จนถึง-44 เนี่ย มาใส่ใน Database เสร็จแล้วนะครับผมนี่คือวิธีการในการเอาไฟล์ตัวใหม่ที่เราจะอัปเดตเนี่ยใส่ใน Database แต่ยังไม่สามารถร้องได้นะครับผมเพราะว่า Database เนี่ยโปรแกรมรู้จักแล้ว แต่ยังไม่มีการ sync กันนะครับ เราต้องเปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อน ขั้นตอนนี้ไม่ได้มีความยุ่งยากนะครับผมเป็นขั้นตอนมาตรฐานที่ทุกครั้งที่เรามีการอัปเดตเพลงเข้าไปเนี่ยจะต้องทำนะฮะคลิกขวาได้เลย เลือกคำว่าข้อมูลเพลง จากนั้นเลือกคำว่าสร้างรายการนะครับ ก็กด yes ไปได้เลยนะฮะ ขั้นตอนนี้แต่ละคนเนี่ยเราจะใช้เวลา ช้าเร็วแตกต่างกันนะครับ ขึ้นอยู่กับสเปคคอมพิวเตอร์ของแต่ละท่านนะฮะ ความสำคัญของความเร็วเนี่ย ขึ้นอยู่ที่ฮาร์ดดิสก์เป็นหลักเลยนะครับสำหรับขั้นใดก็ตามที่เราทำในโน้ตบุ๊ก ซึ่งโน้ตบุ๊กเนี่ย ฮาร์ดดิสก์เองถ้าเป็นฮาร์ดดิสก์มาตรฐานจะมีความเร็วแค่ 5,400 รอบ ค่อนข้างที่จะน้อยนะฮะสำหรับคอมพิวเตอร์ PC ถ้าเป็นฮาร์ดดิสก์มาตรฐานเนี่ยอยู่ที่ 7,200 รอบนะครับ ก็จะเร็วขึ้นมาหน่อย แต่สำหรับใครก็ตามที่เห็นว่า เอ๊ะทำไมเครื่องผมมันเร็วแบบนี้นะฮะ คือผมเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันเป็นตัวใหม่ล่าสุดชื่อว่า SSD นะครับ ลักษณะก็จะเหมือนตัวแฟลชไดรฟ์ซึ่งมันจะไม่ใช่เป็นจานหมุนละ มันจะเป็นการอ่านเขียนที่มีความเร็วสูงกว่ามาก แต่ถ้าใดก็ตามที่เปลี่ยนฮาร์ดดิสก์เป็น SSD แล้วก็ยังช้าอยู่นะฮะ ความจริงแล้วผมก็จะแนะนำทุกคลิปว่าเราจะมีเทคนิคในการเพิ่มความเร็วให้คอมพิวเตอร์นะครับ อย่างที่1เนี่ยจะเป็นการกำจัดขยะไวรัสและสปายแวร์นะฮะทำได้ไม่ยุ่งยาก ดูจากที่ปรากฏมาหน้าจอตอนนี้ นะครับ นี่คือวิธีการที่1นะครับ เพราะว่าบางทีแล้วเราไม่รู้หรอกว่าในเครื่องเราเนี่ยมันมีขยะไวรัสสปายแวร์ซ่อนอยู่มากน้อยเท่าไหร่นะครับ หลังจากที่เราทำไปแล้วนะฮะคอมพิวเตอร์เราจะเร็วขึ้นอย่างเห็นอย่างทันตาเห็นเลย แต่ในบางครั้งบางท่านบอกว่า เอ๊ะ ตอนที่ซื้อเครื่องมาใหม่ๆเนี่ย มันเร็วกว่านี้นะทำได้ไหม ความจริงทำได้นะครับ ผมจะมีอีกหนึ่งเทคนิคหนึ่งวิธี ที่ช่างคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยใช้กันนะครับ ผมเราเรียกว่าการติดจรวดให้กับ Windows ซึ่งตั้งแต่ Windows X หลัง XP ขึ้นมาเนี่ยมันจะมีการเปิดฟังก์ชันต่างๆ รอเรียกใช้งาน ซึ่งบางฟังก์ชันเนี่ยเราไม่เคยรู้ไม่เคยใช้ก็ปิดไปเสียนะฮะวิธีการในการปิดฟังก์ชันเหล่านั้น ทำได้ไม่ยุ่งยาก ทำได้ทุกท่านด้วยทีละขั้นตอนดูจากที่ปรากฏมาหน้าจอตอนนี้นะครับนี่คือวิธีการในการติดจรวดให้กับ Windows ซึ่งเมื่อเราทำแล้วเนี่ยแน่นอนว่าจะมีความเร็วเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างทันตาเห็นเลยนะฮะโอเคหลังจากที่เราทำการ list รายชื่อเพลงเสร็จแล้วนะครับก็กดโอเคได้เลยกดปิดไปนะฮะเดี๋ยวเรามาทดสอบเพลงกันนะครับผมว่าเราจะทดสอบเพลงตัวใหม่เนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เพลงอื่นๆอีก 44 บทเพลงก็ไปลองดูกันนะครับว่าเราจะทดสอบเพลงไหนบ้างนะครับผมแน่นอนเหลือเกินว่า อย่าใช้ในเชิงพาณิชย์นะครับผมแล้วก็โปรแกรมที่มีการแจกตอนนี้เป็นแบบ shareware เป็นแบบ freeware นะครับผมห้ามทำการซื้อขายนะครับหากว่าท่านใดต้องการที่ใช้โปรแกรมลิขสิทธิ์สามารถติดต่อได้ที่ karasoft.com ได้เลยนะครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านในการรับชมครับ สวัสดีครับ